สวัสดีครับนานาครับ นะครับ หมายบุ่งเบานะครับ หมายประตูน้ำบ้านบุ่งเบาครับหน้า มาเลยครับ ตอนนี้เลยครับ วันนี้นะครับนี่เซียนกำลังเริ่มทยอยทยอยมานะครับ หลังจากที่ไล่สดไปนะครับ อ่าก็ลองเทสเบิ้งก็ได้สองสามตัวแล้วครับ น้ำแรงนิดหน่อย ประตูน้ำเปิดหนึ่งบานครับ แต่ว่าน้ำเปิดสูงครับน้ำแรงมากเลยครับ ประตูน้ำบ้านบุ่งเบาอำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับนะครับเซียนก็ มาเรื่อยๆนะครับนะ คาดว่ามือนี้นี่โอ้ มันกันเลยนะครับ ปลาเทพปลาใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับจัดไปแล้วสองตัวครับ <laughs> มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆนี่ มากลางวันกับแดดร้อนจังน้อยครับเอาลมมานำ นะครับ ปูนครับเซียนครับ ดูน้ำนะครับนี่ ตะกั่วกับมือนี้ใส่ตะกั่วใหญ่นะครับ พอเล็ดหนาฝายใส่ตะกั่วใหญ่ น้ำกำลังสวยเลยครับ น้ำแห้งแบบนี้นี่ ถ้าได้ตัวดึงนี่ตัวใหญ่เลยครับปลานี่มีตัวใหญ่เลย นะครับ เป็นตัวขนาดรุ่นต้มเลยนะครับผม มาเลยครับผมมานะครับ จะสาเลยครับเย็นนี้เตรียมตัวได้เลย ครับ น้ำก็ทรงไก่ครับ เซียนแหเซียนปลากดมาเริ่มแล้ว ครับ เยอะเลยครับ น้ำสวยครับน้ำสวย หมายเด็ดครับหมายเด็ดหมายมหาชน อ่า ทางเข้าสะดวกสบายนะครับมีรถปิกอัพถึงนะครับ ติดถนนใหญ่ ถนนพุทธิสงฆ์บุรีรัมย์ครับ ติดถนนพุทธิสงฆ์บุรีรัมย์ทางเข้าสะดวกสบาย มาเลยนะครับ เป็นเซียนครับ อืม เอายังครับ เอาหรือยัง นี่ครับปลาเทพปลาใหญ่ ทำร่มเอาไว้แต่ไม่อยู่ในร่ม <laughs> กลางร่มไว้อย่างดีครับ <laughs> แต่คนไม่อยู่ในร่มครับ ร่มไว้เอามาสามร่มครับ เออ แต่คนคนมาตากแดด ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับนะครับ นานาครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์หน่อยนะครับผม สวัสดีครับ